ก็สวัสดีครับเพื่อนคนคลิปนี้นะครับอัปเดตราคาบิทคอยน์กันจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย โอเคครับเพื่อนก็สวัสดียามเช้านะครับวันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับวันหยุดของราชการไทยนะครับเอาเป็นว่ามาดูราคาบิทคอยน์กันก่อนนะครับ ราคานะครับไปอยู่ที่โอ้โหพุ่งจวดเลยนะครับเพื่อนเมื่อคืนนี้นะก็ มีแท่งแบบมหัศจรรย์เปรี้ยงนะครับน่าจะเป็นดีลอะไรของทรัมป์นะครับที่ไปเจรจาการค้าอะไรสักอย่างหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจเลยนะครับแต่ว่าในชุดขึ้นนะครับก็ผมตีเป็น channel คร่าวๆประมาณนี้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยไปติดขอบบนของตัว channel แล้วนะครับเพื่อนเอาเป็นว่า Bitcoin นะตอนนี้อยู่ราคาประมาณ103,000นะครับเพื่อนโดยประมาณนะครับเด้งขึ้นไปทำจุดสูงสุดในรอบนี้เนี่ยอยู่ที่104,300นะครับโดยประมาณนะครับซึ่งผมมองว่าตรงนี้นะน่าจะติดเป็นแนวต้านแล้วแหละนะครับเพื่อนเดี๋ยวลองมาดูชุด retracement นะครับ ตอนนี้นะครับก็เด้งไปที่ 0.786 นะครับก็ตอนแรกนะคิดว่ามันจะย่อที่แถว 0.618 ติดแนวต้านตรงนี้นะปรากฏว่าตรงนี้เป็นเด้งเป็นชุดขึ้นไปต่อเนื่องนะครับ A B C X ตรงนี้ไม่รู้ A ป่ะนะ A B C อ่ะถ้าเป็น A B C ตรงนี้เป็น A B C จริงตัวนี้นะ น่าจะเป็นการจบชุดแล้วนะครับเพื่อนแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะจบชุดจริงๆไหมนะบางทีมันเด้งพรวดทะลุขึ้นไปเลยนะครับแต่ผมเชื่อว่านะครับน่าจะต้องมีการพักตัวเกิดขึ้นนะครับในโซนใกล้ๆตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่ามันจะเด้งขึ้นไปชนแล้วก็ทำกรอบไซด์เวย์ ลงมาแถวโซนล่างแถวสัก 90,000 หรือเปล่านะครับหรือถ้าหลุดพรวดลงมาอย่างนี้เลยนะครับตรงนี้นะก็จะเป็นการทิ้งตัวชุด A B C ประมาณนี้นะครับก็เรารีวิวกันไปในรอบเก่าๆนะครับ มันก็จะมี ถ้ามันทิ้งตัวนะครับมันก็ถ้าเกิดมันย่อนะในรอบเก่าๆเนี่ยมันก็จะย่อประมาณ 0.5 นะโดยประมาณนะครับก็ตีรอไว้ก่อนนะครับ ตีไว้ทุกรอบนะครับตีไว้ทุกวันที่อัดคลิปนะครับว่า 0.5 มันคือเท่าไหร่นะครับก็ อันนี้นะครับผมไปรีวิวมานะไม่ 0.5 ก็ 0.55 นะก็จะอยู่ในโซนประมาณ 89,000 นะถ้าเกิดไฮตรงเนี้ยขึ้นไปจบแล้วนะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าจบหรือยังนะครับเพื่อนแต่ว่าถ้าขึ้นไปจบแล้วนะครับก็มี 0.5 อยู่ที่ 89,300 ตรงนี้นะก็จะเป็นกล่อง ถ้าทิ้งตัวฟึดเด้ง ลงนะก็จะประมาณนี้นะครับซึ่งมันยังไม่ได้ทิ้งตัวนะอันนี้ก็ทำแผนคร่าวๆรอไว้นะครับตรงนี้ก็เป็น uptrend ที่ค่อนข้างเข้มนะครับเพื่อนๆก็ อย่าเพิ่งไปต้านอะไรมันแล้วกันเนาะตรงนี้เนี่ยก็ รอลุ้นนะว่ามันจะไปจบตรงไหนนะครับแต่ว่ามันขึ้นมาต่อเนื่องนะเพื่อนก็ให้ระมัดระวังแล้วกันเนาะ มาดู ภาพ week เนาะภาพ week นี่ Sto ขึ้นมาจิ้มแล้วนะครับ ถ้าเกิดปิดแถวๆนี้นะ ก็ขึ้นมาสูงเลยนะครับถ้ามองภาพไกลๆเนี่ยมันก็มองเป็นชุด A นะตรงนี้เป็น A ป่าวะ A ตัวเนี้ยเด้งขึ้น B ขึ้นมานะครับก็อาจจะเป็น Strong B ก็ได้นะก็ไม่แน่นะครับเด้งเป็น Channel ขึ้นมาแต่ว่าตรงนี้มันก็ อาจจะเป็นคลื่น A ขึ้นมาแล้ว B แล้วก็ C อย่างนี้นะ ก็เป็นไปได้อยู่นะครับสมมุติฐานนะอันนี้เป็นแค่สมมุติฐานนะว่า มันก็ทรงประมาณนี้ก็ดูสวยนะครับประมาณนี้เนาะก็ตรงนี้ก็เลยไม่รู้ว่ามันจะติดแนวต้านแล้วไหมนะครับแต่ว่าก็เป็นแนว 0.786 นะครับที่ชนแล้วเรียบร้อยนะแสนกับ 3,000 อันนี้เบรกไปที่แสนกับ 4,000 ไปแล้วนะครับก็ ลองเอาไปพิจารณาดูนะผมว่าก็มันก็ขึ้นมาสูงแล้วนะครับแล้วก็เหลืออีก 2-3 วันนะครับปิดแท่งวีคนะครับก็ หน้าตาจะประมาณนี้นะครับไม่รู้ว่ามันจะเป็นแนวย่อไหมนะครับก็ให้เพื่อนๆระมัดระวังแล้วกันเนาะในโซนนี้มันเด้งขึ้นมาสูงแล้วนะครับ โอเคจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเก็บเส้นไว้นะครับเดี๋ยวไปดูใน4 โมงกันดีกว่านะครับ4 โมงนะครับก็ แท่งเทียนนะก็ ขึ้นไปแบบชูชันนะครับตรงนี้นะครับก็ สามารถตีเป็นกรอบ Channel ขึ้นไปได้นะครับกรอบ Channel ที่ว่านะครับก็คือตรงนี้มันเป็นยก High ยก Low ขึ้นไปนะครับ4 ชั่วโมงยืนนะครับถ้าใครเล่น break trend ตัวนี้ขึ้นมานะชุดตรงนี้เนี่ยก็ได้กินคำอิ่มๆไปแล้วเรียบร้อยนะครับก็ไปติดกรอบบนแล้วแหละนะครับตรงนี้นะครับพอชนขอบบน มีการย่อเกิดขึ้นเลยนะครับเพื่อนๆก็ รอดูนะว่าตอนที่ราคาลงมา oversold นะหลุดขา 93,000 หรือไม่นะครับถ้าหลุดนะก็เป็นไปอย่างสมมติฐานเนาะก็อาจจะมีโอกาสเด้งหล่นลงไปแถวสัก ประมาณ 90,000 นะครับโดยประมาณนะอยู่ในกรอบตรงนี้นะครับถ้าเกิดมันหลุดนะนี่มันจะเป็นออกแนวประมาณนี้นะก็บางทีมันอาจจะชน channel ตรงนี้เด้งขึ้นไม่ผ่าน high เดิมแล้วร่วงลงนะ ก็ไม่แน่นะครับเพื่อนๆก็ลองไปพิจารณาประกอบแล้วกันเนาะตรงนี้ยังไม่เกิดขึ้นนะครับก็เรามาตีตรงนี้รอไว้นะครับก็มันไม่ควรจะหล่นลงมาต่ำกว่าแนวตรงนี้นะครับถ้าหลุดแนวตรงนี้นะครับแสดงว่าชุดขึ้นตรงนี้น่าจะจบแล้วนะครับตรงนี้นะก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่า แท่งเทียนนะมันจะไปยังไงต่อบางทีมันทะลุขึ้นไปเลยหรือเปล่าไม่รู้นะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะครับว่าเอ้ยมันออกแนวนี้ไหมนะโหถ้าออกแนวนี้นะครับเสียวเลยนะ ประมาณนี้นะ โอเคเราก็จินตนาการรอไว้ก่อนนะครับตรงนี้นะก็ Sto อยู่ในโซน overbought เรียบร้อยแล้วก็เกิด divergence หน่อยๆนะครับตรงนี้นะ นี่ราคาขึ้นแต่สัญญาณไม่ขึ้นนะครับตรงนี้ก็คล้ายๆกับโซนตรงนี้นะ ให้ระวังไว้ได้เลยนะครับตรงนี้นะก็ หน้าตาคล้ายกันมากนะเพื่อนๆก็เริ่ม คล้ายๆประมาณนี้นะครับ ก็อย่างน้อยๆนะครับก็จะมีการหลุดกรอบ 98,000 ลงมานะครับถ้ามันจะทิ้งตัวนะ เดี๋ยวมาดูใน1ชั่วโมงกันต่อนะครับใน1ชั่วโมงนะตรงนี้เกิด divergence นะครับเพื่อนตรงนี้นะเนี่ยที่วงไว้นะครับก็เป็นสัญญาณ เสียวๆนะครับก็หลักๆของใน1ชั่วโมงนะครับห้ามหลุด 99,000 นะครับถ้าหลุด 99,000 ไม่สวยนะครับก็คือจบคลื่นนี้แล้วนะครับตรงนี้นะครับก็ใน1ชั่วโมงเนี่ยก็ตีเป็นกรอบย่อยตรงนี้ได้เลยนะครับตรงนี้นะก็เริ่มทำกรอบนะครับหาจังหวะขายดีกว่านะครับเพื่อนตรงนี้นะมันเริ่มตึงมือผมว่าน่าจะมีการย่อเกิดขึ้นนะครับเพื่อนก็ให้ระมัดระวังนะตรงนี้ไม่รู้ว่ามันเป็นชุดอะไรนะก็มองเป็นชุด A ขึ้นไปก่อนแล้วเนาะหรือเป็นคลื่น5หรือเปล่านะไม่รู้เหมือนกันหรือเป็นคลื่น C เป็นคลื่นโปรเจกต์นะจากตรงนี้ A B นะครับเป็นคลื่น C ขึ้นไปเดี๋ยวลองมาตีกันเล่นๆดูนิดนึงนะว่าเอ๊ะมันไปสุดแล้วไหมนะครับตรงนี้นะ ก็ลองตีเป้าประมาณนี้เนาะ อ่ะ ตีเป้าประมาณนี้นะตรงนี้ถึงเป้า 161.8 เรียบร้อยเป้า 2 เรียบร้อยนะครับเหลือ 261.8 นะแถวแสนกับ 6,000 นะครับไม่รู้เหมือนกันว่าจะดีดขึ้นไปถึงตรงนี้ไหมชึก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 ฟึดนะอ่ะ ประมาณนี้นะครับ ก็ให้ระมัดระวังนะตรงนี้นะก็เริ่มมีกรอบ ที่มันแบบเกิดประมาณนี้แล้วนะก็ ให้เราระมัดระวังประมาณนี้แหละนะก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ run trend กันต่อนั่นแหละเนาะแต่ว่าถ้าเริ่มหลุดเส้นหรือแนว trend line เนี่ยก็ให้ exit ออกมา บางส่วนก็ได้นะครับโอเคเดี๋ยวมาดูใน Ether กันบ้างนะนี่ครับ Ether เขาเป็นไปอย่างที่คิดนะแต่ไม่ พุ่ง ABC จริงๆนะพุ่งแบบจะรวดนะอ่ะเอาเป็นว่าตรงนี้นะของชุด Ether เดี๋ยวมาดูใน Day กันก่อนนะครับ คือขึ้นมาเป็นลำใหญ่นะครับก็เป็นแนว breakout นะครับตรงนี้ก็ ให้ระมัดระวังนั่นแหละนะก็เป็นแนวขายแล้วแหละนะแต่ว่าก็คือเป็นแนว ขายเพื่อรับใหม่นะผมมองว่ามันน่าจะต้องมีการย่อตัวกันเกิดขึ้นแหละนะครับเพื่อนๆแต่ว่าตรงของ Ether นะบางทีมันอาจจะเป็นเหมือน altcoin season หรือเปล่า Bitcoin ลงแต่ว่า Ether ไอ้พวก altcoin เนี่ยอาจจะไม่ได้ลงนะครับเพื่อนตรงนี้นะก็เอาไปลุ้นๆกันนะครับก็เมื่อวานตี ชุดเป้าไว้ว่าเนี่ยนะครับ A B C X นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็น A B C นะ ซึ่งตรงนี้นะครับก็ ลองมาตีเป้ากันใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ เป็น นะตีขึ้นไปชุดนี้ แล้วก็ A B C นะครับ ตาเริ่มลายนะ เดี๋ยวขอลบทิ้งนิดนึงนะครับ โอเค ก็คือตีเป็น ตีไปจากเริ่มต้นนะครับเพื่อน เราก็มองว่าชุดตรงนี้นะ A B C นะครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็น A B C นะ ก็เป็น x นะครับ ตรงนี้นะ x ขึ้น x ก็เป้านะครับจะเป็น 1 กับ 1.2 นะครับ ก็อาจจะอยู่แถว 2,200 ถึง 2,300 นะครับ โดยประมาณ หรือนะครับ ถ้าตีเป็นชุดตรงนี้ขึ้นมานะ มันก็คงได้ประมาณนี้แหละนะ ก็เนี่ยเป้าหมายจะอยู่ 22 กับ 2335 นะครับ โดยประมาณ ผมว่าไม่น่าเกินไปถึง 161.8 ตรงนี้นะครับ ก็น่าจะอยู่ในโซนกรอบตรงนี้แหละนะ ไป test ตัว EMA 200 ก่อนนะครับ ตรงนี้นะ เดี๋ยว EMA 200 น่าจะลูดลงมาประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็น่าจะ ขึ้นไปชนมาดี แล้วก็มีการย่อตัวพักตัว 50% โดยประมาณนะ สมมุตินะ เราตีรอไว้ก่อนนะ ใกล้เคียงประมาณนี้เนาะ ก็มารอรับแถวแถวสัก 1,900แล้วกันเนาะ ก็โดยประมาณจะประมาณนี้เนาะ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะลงมาให้หรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็เป็นการตอก EMA 9 กับ 21 นะครับ สวยๆเลยนะครับ ตรงนี้นะก็เป็นจังหวะหาแนวขายนะเพื่อนเพื่อรอรับใหม่นะ ผมว่าน่าจะเล่นเป็น loop ๆประมาณนี้ก็น่าจะโอเคนะครับเพื่อน หรือใครจะ run trend ซื้อ spot ตรงนี้นะ ก็จัดว่าสวยนะครับ แต่ทีนี้นะครับให้ไปดูอดีตนะอีเทอร์นี่มันใจร้ายนะเพื่อน ผมบอกเลยว่าเนี่ยขึ้นไปบางทีมันไม่ใจดีนะเนี่ยมันทุบกลับลงมาแปลดนะครับ ลงกลับมาแถวฐานนะครับเพื่อนก็ให้เรามาระวังนะครับ แต่ชุดตรงนี้นะเป็นการเบรก ตัวขาลงมาแล้วนะครับเพื่อนก็คือทำหัวขึ้นใหม่นะครับ ตรงนี้เริ่มหัวขึ้นใหม่แล้ว แล้วเดี๋ยวรอมันย่อนะครับ เรามาหาจังหวะรับของตอนมันย่อตรงนี้แหละนะครับเราเพื่อ run ยิงขึ้นต่อไปนะครับเพื่อนแต่ก็ไม่รู้นะว่ามันจะย่อให้หรือเปล่านะ ก็ผมว่าดูตลาดทั้งตลาดเป็นหลักนะครับ ก็ทั้ง Bitcoin ถ้า Bitcoin ย่อ ก็คือมาหาจังหวะรับเอาคอยเนี่ยก็ไม่น่าเกลียดนะครับ ใน loop นี้ก็คิดว่าน่าจะมีจังหวะยิงขึ้นครับเมื่อดูเห็นไหมครับ มันขึ้น 20% ไปเลยนะครับ พุ่งจวดนะครับเพื่อนอ่ะจะประมาณนี้นะครับ ก็ให้ระมัดระวังนะ มันเริ่มแบบเอาจริงนะ <laughs> ก็บางทีมือแตกนะครับเพื่อนอ่ะเดี๋ยวลองไปดูในสีม่วงกันต่อนะครับเพื่อน สีม่วงนะครับ เดี๋ยว อันนี้ อ๋อผมไปลบผิดอันเอาไม่เป็นไรนะครับโอเคมาดูใน4 โมงกันนะครับเพื่อน4 ชั่วโมงนะครับตอนนี้เนี่ยก็ break channel ขึ้นไปแล้วนะครับเพื่อนตรงนี้เนี่ยผมตีเป็น channel รอไว้นะก็ เบรก 2,000 ขึ้นไปนะครับตรงนี้เนี่ยก็ไปชน แนว 161.8 นะเมื่อกี้ตี ในกราฟปกติเนาะเดี๋ยวอันนี้ตีใน future นะครับก็ได้เป้าประมาณนี้นะตรงนี้ 2,200 ถึงแล้วเรียบร้อยนะครับมี 2,300 โดยประมาณนะตรงนี้อีก1เป้านะครับเพื่อนๆก็ให้รอดูนะว่ามันจะจบที่ตรงไหนเราก็ไม่รู้นะครับตรงนี้นะก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะครับตรงนี้เป็นชุด ABC นะ ก็ในกรอบตรงนี้นะครับที่มโนไว้นะตรงนี้เป็นชุด A B C ตรงนี้ C ไปถึงนี่ X ตัวนี้ A B C นะก็ถ้ามันจบแค่นี้จริงนะครับก็คือจบ แถวๆนี้แหละนะ 2,002 ถึง 2,003 โดยประมาณนะครับก็ให้หาจังหวะ exit ออกแล้วกันเนาะตรงนี้ บางทีมันอาจจะเป็น sideway ออกข้างทำกรอบอะไรเงี้ยนะครับก็เดี๋ยวเราหาจังหวะเกี่ยวกันอีกทีหนึ่งนะครับตรงนี้4ชั่วโมงนะครับก็ตึงมือนะตัว Stochastic นะครับขึ้นไป overbought เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวรอดูนะครับจังหวะทิ้งตัวหรือว่า cross ลงมาจากโซน overbought นะครับ เราค่อยหาจังหวะ ขายออกนะครับตรงนี้นะก็รอแถวแถวสัก 2,000 นะหลุด 2,000 เนี่ยก็หนีนะครับตรงนี้นะแต่ดูมันลึกไปเนาะเอาสัก 2,001 แล้วกันเนาะถ้าหลุด 2,001 เนี่ยดูไม่ค่อยสวยแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูใน 1 ชั่วโมงกันบ้างนะครับ 1 ชั่วโมงเนี่ยก็ Stochastic ก็อยู่ในโซน overbought นั่นแหละนะครับเพื่อนก็ทำเป็นตีกรอบไว้เนี่ยก็อย่างน้อยๆนะครับ 2,001 นะห้ามหลุดนะครับเพื่อนตรงนี้ break channel นี้ขึ้นไปแล้วนะครับขอแค่ pull back นะครับถ้า pull back ลงมาแค่เส้นนะครับเราเด้งต่อนะจัดว่าสวยนะครับก็เป็นว่าตรงนี้นะถ้ามองในมุมของ time frame 1 ชั่วโมงนะ 2,000 นะห้ามหลุดนะครับถ้าหลุด 2,000 มาไม่ค่อยดีนะครับตรงนี้นะก็ผม mark alert รอไว้ก่อนนะครับถ้าเกิดหลุด 2,000 ก็ <laughs> แสดงว่าคลื่นมันน่าจะวิ่งจบแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีก็ได้นะครับตรงนี้นะก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปสรุปท้ายคลิปกันดีกว่านะครับเดี๋ยวผมต้องรีบหนีแล้วโอเคคลิปนี้นะครับก็ ไม่มีอะไรมากเนาะก็เป็นไปอย่างที่คิดแหละนะก็มีการ breakout กันเกิดขึ้นนะครับแต่ทีนี้นะครับผมตั้งข้อสังเกตว่ามันเริ่มถึงแนวต้านแล้วไหมนะครับก็เอาไปพิจารณาประกอบแล้วกันเนาะผมมองว่ามันขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับต้องมีการย่อตัวกันบ้างนะครับแล้วก็คนที่ถือมายาวนานเนี่ยบางที น่าจะต้องทำกำไรกันแล้วนะครับ ก็เอาเป็นว่าถ้ามองในเชิงของ Elliott Wave นะมโนขึ้นมาว่าตรงนี้น่าจะเป็นคลื่น C นะ A B C นะก็เป็นช่วงปลายๆของคลื่นขึ้นมาแล้วนะครับ อาจจะมีความพุ่งทะยานสูงๆนะครับ แล้วก็อาจจะมีข่าวร้ายอะไรหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับเพื่อนก็ถ้าเกิดเป็นไปได้เนาะก็หาจังหวะ ถ้าเกิดมันทิ้งตัวแรงๆหาจังหวะขายทำอะไรกันบ้างนะครับเพื่อนโอเค คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง iPitch Studio ช่องนี้นะครับ แล้วก็ช่องในเครือนะทั้ง Everyday Trade แล้วก็ PD Computer ก็เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ ไปแล้ว